สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี้โอ้หนาวเด้พี่น้องอย่าว่าบ่หนาวเด้ อู้หนาวคัก เห็นว่าเดี๋ยวห่มผ้าคักเปิ้นๆหมดแล้วเมื่อคืนหนาวเลยเนาะหวาย นี่ครับ
แถมหนาวแถมยุ่งอีก
<laughs>
เรียกว่าลมแล้ว
ว่าอยู่ข้างเก้าอี้
อืม นี่ครับอย่างที่บ่าวตุ้ยรายงานไปเลยนะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้เนาะ วางเหรียญวางนี่พี่น้องนี่ครับ เราก็ได้มาเตรียมตัวแล้วครับทีมงานเราก็ย้ายจากวัดมานี่นะพี่น้องนี่ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เขาตั้งทั้งในพี่น้องแอบเข้ามาจักหน่อยพี่ โอ้ยสถานที่บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องพันไร่พุ่นแล้ว กว้างคักกว้างแน่ล่ะนี่ สะดวกสบายเลยล่ะพี่น้องอยู่คนได้เป็นหมื่นพุ่นละ นี่ครับ อืม นี่ครับ พี่น้องฟังเสียงลม ครับคนหลายพี่น้องเลย นี่เสียงลมพี่น้องฟังเอายังมื้อเช้า บรรยากาศเมื่อเช้าครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง ลานตลาดนัด SCG ข้างปั๊มปตทนี่พี่น้องนี่ ปางกูพี่น้องเอ้ยมาได้อพี่น้องเด้อ อากาศดีนะพี่น้อง โตลมหนาวฟังหมอลำตัว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง พอเมื่อคืนนี่ห่มผ้าวะ
ฮะ
หนาววะ
พอได้หรอพอนอนวุ่นวุ่นอยู่เลย
<laughs>
เอาไปใส่ก่อนเขาหนาวเอาคือเอาพัดลมไปน้ำอยู่เลย
เขาไปไรยุ่ง
ผมยุ่งบ่ตัวเนาะ
แม่แล้วเจ้าอยู่หน้ารถ <laughs> อยู่ข้างนอกก็เจ้า
บ่ นั่งอยู่นั่งอยู่ข้างใต้นี่ไหมมันไม่ยุ่งกันเนี่ยเพื่อน
แต่สิบ่แม่นเหมือนเดิมบ่เนี่ยนั่นแม่นเดิมเหมือนเดิมบ่เนี่ยตั้งตรงไปบ่เนี่ย
ฮะ
ตั้งหน้าไปหุ่นมันบ่นั่นแหละตั้งหน้าไปหุ่นบ่
แม่น
รอบแล้วมันอยู่วางนั้นมันเพิ่นให้ยับมามันดีแล้ววางเนี่ยพอแบ่งไปทางนั้นนำ
บ่มันมันอยู่พุ่นล่ะมันอยู่พุ่นมันอยู่ชื่อชื่อเก่าล่ะชื่อเก่ากับของวงใหญ่นั่นอยู่ซื่อนั่นอันนี้อันนี้เฮาเอามาลงขาซื่อๆเด้อเอาไม่ขาซื่อแต่ว่ามันสิอยู่คือมันสิอยู่ฝากต้นไม้ไปจักหน่อยนั่นอันกลาง
ยับไปทางพุ่นนะ
จากจากกันนะลูกจากกันพื้นที่มันมันสิมาคือ
ใส่เส้นเตอร์กลางเฮา
เส้นเตือกลางมันมันอยู่
เฉียงเอาบ่เนี่ย
ฮะ
ค่อยเฉียงบ่
บ่ได้เฉียง
ใส่เส้นเตอร์กลางเฮา
เนี่ยรถรถไฟก็สิจอดนี่เห็นบ่
แม่น
รถไฟจอดนี่
โอ้อยู่วังเก่าตัวนี่
อยู่ว่าเก่าเฮ้ย
โอ้อยู่วังเก่านี่
แม่น
นี่
ที่เหลือนั่นคือตลาด
เขาจะไว้ตลาดตอนเย็นบ่
คือเป็น ตลาดสดเขา
โอ้เขาเขาตอนเย็นเขาจะมาที่ตลาด
ใช่
เซ็นเตอร์กลางกับสิบวันอยู่วังเสาไฟนี่บ่นี่
เออที่ละ
ประมาณนี้ละค่ะ
เนี่ยมันสิมัน
โอ้ยวางเก่าสวางเก่าเสาเควางเก่าครับ
แต่ว่าเก่านี่ล่ะแต่ว่าเขาว่าให้ไม่ให้ไกลร่องน้ำไป
เพราะว่ามันบ่ไกลลงน้ำไม่ได้
แม่น
แม่น
คือเขากางเต็นท์ให้ให้แล้ว
อืมเอาคักเป็นหยังล่ะมื้อนี้วางเก่าพี่น้องเอ้ย
เราจะว่าได้ได้ที่แรกมาได้พอสี่พันบ่ละพ่อ
โอ้โห
ว่าบอกเจ้าพ่อไปแต่ได้ว่าห้าพันบ่
โอ้โหมันมันเบิดอำเภอหมดแล้วนี่นะ
เว้ยมาหมดมาหมดทุกหมู่บ้านหมดแล้วที่เต็มหมด บัตรแข็งเราขายได้เป็นพันแล้ว บัตรแข็งขายได้พันแล้ว
เออพันเกือบสองพันหลามแล้วแล้ว
เออ
อันพี่น้องเอ้ยถ้าอ้อมเบิดนี่นะเบิดอำเภอครับเบิดอำเภอปางกูครับมานี่มาโลด
เออบอกเลยบอกเลย
เราย่านว่าย่านได้คนมาหลายที
กับอำเภอใกล้เคียงความ
เพิ่นว่าย่านได้คนมาหลายทีโอ้โห
เราว่าบ่เราอยาเราย่านพ่อคนบ่
ปาดให้คนมาเลยครับพี่น้องมานี่นะพร้อมขยายเลยนี่
เออพ่อคนดังบ่เราว่า
เบิดนี่มันเบิดอำเภอปางกูมาแล้วครับอำเภอไกลเคียงอีกโอ้โหใหญ่มาโลดครับมาโอ้มันขายบัตรแข็งนี่พี่น้องเนี่ยเกือบสองพันใบนะพี่น้องมาหน้างานกันร้อยสี่สิบพี่น้องสอดแจ้งเพิ่นมาครับพี่น้องอัดเข้าไปนี่ครับ ครับพี่น้องเอา ให้มันแล้วมันทัวตัว <laughs> เอานี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับทีมประดับเฮาเพิ่นเตรียมตัวไว้พี่น้องกางตัวเต็นท์ไว้พอได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องสถานที่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับพันไร่พุ่น โอ้ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ คืนนี้เจอกันแน่นอนพี่น้องที่ลาน SCG นี่พี่น้อง ปางกูตลาดนัดปางกูได้พี่น้องเด้อข้างปั๊มปตทเขานี่พี่น้องนี่สถานที่ ใหญ่หลวงเลยครับบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องสถานที่โอ้ย บ่ต้องห่วงครับยิ่งใหญ่อลังการเลยครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องวันนี้เราเจอ กันแน่นอนครับเต็มวงเลยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องคลิปหน้าจะพอไหม มาให้กำลังใจหลายๆด้วยพี่น้องเด้อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ